สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ ประเด็นของวันนี้ที่เราจะพูดกันเนาะเรื่องของพวงมาลัยล็อก นะครับ ทุกท่านคงสงสัยเนาะว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ ตั้งแต่ผมมีรถมาขับตั้งแต่ Mighty X หลายรุ่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าขับรุ่นเดียว ไม่เคยเจอนะอาการเนี้ย แบบขับไปเฮ้ยพวงมาลัยล็อก มันล็อกอัตโนมัติได้ด้วยเหรอ <laughs> ผม ขับมามันไม่เคยเป็นอะ จริงๆไม่เคยเป็น แต่รุ่นผมมันมีล็อกพวงมาลัยอยู่แล้วไงกุญแจธรรมดามี รุ่นผมมีนะครับ มีล็อกพวงมาลัยอยู่มีอะไรอยู่ แต่มันก็ไม่เคยล็อกนะ ใช้รถมา 70,000 80,000 โล เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ผมไม่เคยได้ผมเพิ่งเคยได้ยินนะ มันล็อกได้ด้วยเหรอ มัน ล็อกยากมากเลยนะ ต่อให้สายสิญจน์พันก็ โอ้เคยขับรถที่มีสายสิญจน์พ่อผมขับมา กี่ปีแล้ววะ คัน Mighty X ปี39ก็คล้องซะเต็มเลย สายสิญจน์คล้องพวงมาลัยนี่แหละคล้องตรงฝาครอบอะ ก็ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรไม่เห็นมันจะล็อกไม่เห็นมันจะอะไรของมัน ไม่เห็นด้ายมันจะพันมันก็ขับรถจนกระทั่งว่ารถคันนั้นขายทิ้งไปเฉยๆ500,000 กว่าโล ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่า ไอ้ประเด็นนี้ผมเพิ่งมาเจอเพราะว่าไอ้ข่าวล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าขับรถอยู่บนทางด่วนแล้ว อยู่ดีพวงมาลัยมันล็อกโอ้โหล็อกปุ๊บแล้วมันเลี้ยวซ้ายเลยเหรอ จากเนี่ยถนน ทางด่วนตรงเนี้ย มันมีอยู่ทั้งหมด3เลนถูกต้องไหมครับนี่เส้นเนี่ย ที่ผมขับอยู่เนี่ย3เลน4กับฝั่งซ้ายมือ เฮ้ย มันไม่ล็อกง่ายๆ นะครับหลายคนก็ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่า โอ้ถ้าพวงมาลัยล็อกง่ายขนาดนั้นก็คงจะไม่เหลือกันอ่ะ คงจะเละกันหมด นะครับล็อกยากมากเลยนะพวงมาลัยอ่ะ และรีโว มัน และยิ่งเป็นรีโวดีด้วยรีโวดีมันเป็นกุญแจแบบ smart key ซึ่งคล้ายๆกับของผมอ่ะของผมก็จะเป็น smart key smart key ก็คือมีดอกกุญแจแล้วสามารถไขได้ ปุ่ม push start ที่เป็นรีโมทอันนั้นก็ไม่ล็อกมันล็อกยากมาก นะครับ กล้าพูดได้เลยเพราะผมก็ไม่ได้ว่าเพิ่งขับนะ ตัวที่เป็นตัว push start ของ Revo ตัว 2.8 โหขับจนแบบสุดอะ ขึ้นไป180 190ขับไป108จริงนะ180คันนั้นอะคือลองเหยียบใส่ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไร นะครับ หลายคนก็ต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเกิดจากหนึ่งไอ้ด้ายไปพัน แล้วรถที่เกิดเหตุผมแปลกมากเลยนะ รถคันนั้นอะพวงมาลัยมันอยู่อย่างงี้มาล็อกงี้เหรอครับปกติมันล็อกขวาไม่ใช่เหรอรถผมมันล็อกขวานะ ในคลิปผมก็เคยทำให้ดูแล้วว่าล็อกพวงมาลัยของผมมันฝั่งไหน ซึ่งเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆก็เริ่มยกเลิกแล้วด้วย ยกเลิกแบบล็อกพวงมาลัยมันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ มันไม่มีแล้วครับหายากครับไม่มี โอ้โหเพิ่งเคยเจอ ขับรถมา เฉพาะคันนี้4 ปี ไปเรียนขับรถอีก แล้วก็ขับคันที่บ้านซึ่งเป็น Mighty X เหมือนกัน ไม่เคยเห็นมันจะล็อกเลย แล้วก็มาเป็นของพ่อของพ่อนี่ก็ขับ ผมจับอยู่ประมาณ10,000 โลอะของพ่อนะ แล้วก็เป็นของ เชฟตาสองชั้นผมขับมาประมาณ 20,000 กว่าโล 20,000 กว่าแล้วก็เป็นรถของใครอีกอะ หลายๆคันก็ไม่เห็นมันจะล็อกก็ขับกันอยู่จน ของลุงก็ลองขับดูเชฟโรเลต ไม่เห็นมันจะล็อกเลย มียี่ห้อไหนอีกอะรถเก๋งก็โตโยต้า อันติสแท็กซี่ก็ขับกันจนแบบ เป็น 5-6 แสนโล ไม่เห็นมันจะล็อกเลย ส่งลูกค้าทีวันละ400 กว่าโลอ่ะก็คือเท่ากับผมวิ่งกลับสุรินทร์อ่ะ ไม่เห็นมันจะล็อกเลยก็งงงเหมือนกัน นะครับ ถ้าตามที่ดูจากคลิปในเนื้อข่าวก็จะเห็นว่าอยู่ดีรถมันเปลี่ยนไปทั้งหมด3เลนกระทันหันเลย นะครับแต่ตอนที่แรงปะทะฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งเนี้ยที่มันปะทะมา รถมันพอปะทะเสร็จปุ๊บรถมันก็จะคืนเข้าสู่ถนนได้ นะครับ ซึ่งถ้าเรามองในอีกแง่หนึ่ง ก็คืออย่างที่คอมเมนต์ ในโลกโซเชียลบอกว่า เขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้2คนเขาเนี่ย แล้วกรณีที่2คือหลับใน มันเป็นไปได้ครับ มันจะมาโทษว่าล็อกพวงมาลัยล็อกมันไม่ได้หรอกครับพวงมาลัยมันล็อกยากมาก เซลล์ก็ออกมายืนยันผมก็คนหนึ่งอะยืนยันคนหนึ่ง นะครับ มันล็อกยากมากเพิ่งเคยเจอ เคสนี้มันไม่ใช่อ่ะผมว่านะต่อให้นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก็จะบอกได้คำหนึ่งว่ามันจะล็อกได้ยังไง ถ้าเกิดรุ่นนั้นมันยกเลิกการล็อกพวงมาลัยไปแล้ว นะครับถ้ายกเลิกการล็อกพวงมาลัยไปแล้วก็มันก็ไม่สามารถอันนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ผมขับคันนี้มาเดี๋ยวที่ผมบอกอะสิเข้าปีที่5ไม่เห็นมันจะล็อกเลยก็ขับได้ปกติ ปืดปืดปืดได้ปกติ นะครับ ก็ขอฝากนะครับสำหรับ FC ที่ชมอยู่ เนาะ มันไม่ได้ล็อกง่ายๆนะมันล็อกยากอยู่ เนี่ยตอนที่รถเป็นที่เกิดเหตุมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมอะไรนะขยายให้ดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมเห็นได้ข่าวนะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยววางเพื่อนไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลองล็อกให้ดูว่ามันล็อกไง นะครับอ่ะดูนะ อ่ะ วอร์มเครื่องไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องแล้วก็ลองล็อกให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวคืนพวงมาลัยตรงก่อน นี่คืนพวงมาลัยตรงนะ ดับปุ๊บ ดึงกุญแจออกอันนี้ดึงออกนะนี่ของผมเป็นอย่างนี้ ดึงออกนะ เนี่ยนี่คือล็อก รถไม่ทำงาน อ่ะลองเสียบกุญแจแล้วไขใหม่ เนี่ยเราก็ต้องโยกนะครับต้องโยกนิดนึงโยกหาเนี่ย ก็คืนได้ปกติ
สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เนี่ย ไม่มีอะไรเลย นะครับ ใครที่จะ บอกว่าพวงมาลัยมันล็อกระหว่างขับเนี่ยมันยากมาก ถ้ารถคุณไม่มีอะไรตรงเนี้ยเนี่ยรถผมก็ไม่มีนะก็ไม่เห็นมันจะล็อกเนี่ยสายสิญจน์ไอเนี้ย ยังคล้องอยู่เลยไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลย นะครับ มันไม่ใช่อ่ะถ้าเราไม่เอากุญแจออกมันล็อกไม่ได้ถูกไหมนี่มันจะเป็นระบบ safety ของมันอยู่ นะครับถ้าเราถอดกุญแจออกปุ๊บถอดแล้วนะ แจออก เนี่ยมันจะมีเสียงแก๊ก ตรงนี้ซึ่งมันจะล็อกไว้เขาเรียกว่าเป็น safety ของ รถยนต์ ตั้งแต่สมัยเก่าและสมัยเก่าก็มีวิธีการล็อกพวงมาลัยแบบนี้ นะครับ ยิ่งรุ่นเก่ายิ่งหนักเลยจะเห็นอะไรนะตั้งแต่สมัยม้ากระโดดมีล็อกตรงนี้ มีปลดล็อกตรงเนี้ยรถที่บ้านผมมีนะแต่ขายไปแล้วคันนั้น เป็นรถของลุงทางพ่อนะครับ ขายไปแล้ว พูดกันตรงๆเลยสรุปเลยพวงมาลัยล็อกยากมาก จะล็อกได้ก็ต่อเมื่อคุณถอดกุญแจเท่านั้น มันล็อกไม่ได้หรอกครับ นอกจากว่าคุณหนึ่งคุณหลับในสองคุณทะเลาะกันแล้วก็เมียก็ มือเผลอไป ดึงพวงมาลัย นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอาจจะพูด ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นสคริปต์สด นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ